สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสพปะทะโต๊ะนะครับวันนี้เจอกันเหมือนเดิมครับกับเน้นๆ7ทีมนะครับประจำวันจันทร์นะครับที่ 18 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่ช่วงฟีฟ่าเดย์ครับเกมระดับทีมชาติหลักๆวันนี้เนี่ยโฟกัสไปที่ฟุตบอลเนชั่นลีกของโซนยุโรปนะครับก็เป็น matchday สุดท้ายนัดที่ 6 แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าจะรู้เลยนะครับว่าใครเรียกได้ว่าได้รอบชิงแชมป์แล้วใครต้องตกชั้นไปได้ลีกรองนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็จัดไม่เหมือนเดิมนะครับข้อมูลแน่นๆนะครับแต่ย้ำอีกทีว่าถ้า 7 คู่ยังไม่เพียงพอนะครับหรืออยากได้ทีเด็ดเน้นๆแบบ VIP เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับจะมีแจกทัศนะแบบเน้นๆ VIP นะครับแล้วก็รวมถึงของแจกเป็นเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมเอาไว้ใส่เชียร์บอลกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับส่วนแน่นอนครับวันนี้ก็7คู่นะครับไม่เสียเวลาเพราะว่าตัวเลือกก็ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ไปลุยกันที่คู่แรกนะครับ เกมระหว่างทางด้านโครเอเชียเจอกับโปรตุเกสนะครับก็น่าจะเป็นคู่เอกประจำวันนี้นะเพราะว่าเป็นคู่ที่สูสีกันแน่นอนนะครับโดยเตะเวลา 02:45 นะครับซึ่งแน่นอนโปรตุเกสนี่ก็พวกสตาร์หลักๆนี่ถอนไปหลายคนแล้วนะครับเพราะว่าลงเล่นแค่เกมแรกแล้วก็กลับไปเล่นในสโมสรเพื่อเตรียมตัวอย่างบูโน่เนี่ยก็กลับไปเตรียมพร้อมกับแมนยูกับกุนซือใหม่อย่างรูเบน อโมริมแล้วนะครับส่วนนอกนั้นพวกเปโดเนโต้นะครับก็กลับไปเชลซีนะครับมีอยู่4คนนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันนะครับซึ่งข้อมูลดีๆแบบนี้ก็ถ้าอยากได้รับก็สามารถเข้ากลุ่มไปได้นะครับโอเคนะครับก็เรื่องของตามตารางคะแนนต้องบอกว่าโปรตุเกสเหนือกว่าครับเพราะว่า ก็สามารถเข้ารอบสุดท้ายไปสู่การชิงแชมป์ได้นะครับสำหรับเนชั่นลีกกลุ่ม นี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่1นะครับประกอบไปด้วยโปรตุเกสเป็นอันดับ1นะครับมี13แต้มส่วนโครเอเชียอยู่อันดับ2มี7แต้มเท่านั้นนะครับดังนั้นอันดับเนี่ยโปรตุเกสดีกว่าเยอะนะครับซึ่งถ้าดูฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยโปรตุเกสนี่ชนะถึง4มีเสมอ1นะครับเกมที่แล้วก็สามารถถล่มโปแลนด์ได้5-1ส่วนโครเอเชียในอยู่อันดับ2ก็มีลุ้นที่จะเพย์ออฟนะครับแล้วก็เกมที่แล้วนี่ก็มีแพ้สกอต 0-1 เห็นได้ชัดว่าโครเอเชียยังมีเกมที่สะดุดนะครับซึ่งเท่ากับว่าฟอร์มของโปรตุเกสเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับซึ่ง แน่นอนนะครับก็เป็นทางด้าน head to head เนี่ยถ้าว่ากัน โดยเนื้อเนี่ย5เกมหลังสุดเจอกันโปรตุเกสชนะ3โครเอเชียชนะเกมเดียวและเกมที่โครเอเชียชนะเนี่ยคือการอุ่นเครื่องเสมอกันอีก1นะครับเพราะฉะนั้น head to head เนี่ยโปรตุเกสเหนือกว่าเยอะเจอกันเกมแรกที่บ้านโปรตุเกสเขาโปรตุเกสชนะ 2-1 นะครับซึ่งถ้ามาดูความพร้อมเกมนี้ครับทางด้านโปรตุเกสก็อย่างที่บอกนะครับตัวจะขาดไปหน่อยแต่ฝั่งโครเอเชียก็จัดเต็มนะครับ ประกอบไปด้วยตัวหลักๆนะครับของโครเอเชียเนี่ยเป็นทางด้านกองหน้ายังเป็นคามาริชนะครับแนวรับเนี่ยอย่างซูซิชเนี่ยติดโทษแบนนะครับนัดที่แล้วโดนแดงมีบาทูรีน่าครับกองกลางมีมาโตโควาชิชมีลูก้าโมดิชแนวรับเนี่ยมีดูเยกาเลตาซามีซูตาโร่แล้วก็มีทางด้านยาสโกกวาดิโอนะครับก็โครเอเชียอยู่ในช่วงถ่ายเลือดนะครับส่วนโปรตุเกสเนี่ยก็แน่นอนกองหน้ายังเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ก็ คนอื่นๆเนี่ยถอนไปเยอะนะครับอย่างราฟาเอลเลอานี่ก็ถอนนะครับกองกลางมีเจาเนเวสนะครับเบรนาโดซินวานี่ก็ถอนไปละแล้วก็เรียกได้ว่าแนวรับเนี่ยมีอโนซินวานะครับรวมถึงนูโน่เมนเดสนะครับตัวที่วันนี้น่าจะได้ลงเขามีพวกชาวเฟลิกซ์นะครับนักเตะอย่างทางด้าน นูโน่ตาบาเลสฟรานซิสโกตินกาพวกนั้นน่าจะได้ออกสตาร์ทสำหรับโปรตุเกสนะครับเพราะนั้นดูตามเงื่อนไขเนี่ยทางโปรตุเกสยังคุณภาพทีมเหนือกว่านะครับเหนือกว่าทั้งเรื่องฟอร์มหลังแล้วก็ตารางคะแนนก็ไม่ได้กดดันเล่นแบบชิลๆนะครับ head to head ก็เหนือกว่าวันนี้เนี่ยเงื่อนไขโปรตุเกสต้องชนะเสมอก็อาจจะเสียหายนิดหน่อยเหนือกว่า 0.25 มองว่าวันนี้โปรตุเกสปิดประตูแพ้นะครับอยู่ที่จะเบียดชนะได้หรือเปล่านะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำได้นะครับจากคุณภาพผู้เล่นที่มีมากกว่านะครับแล้วก็คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะเดิมทีเนี่ยถ้าเป็นเกมที่เครียดเชื่อว่าน่าจะยิงกันน้อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอสถานการณ์มันผ่อนคลายแล้วโครเอเชียก็อยู่อันดับ2ชัวร์ๆแล้วก็น่าจะเล่นกันแบบเปิดเกมรุกแรกกันเลยฟันธงโปรตุเกสชนะ 2-1 และให้เชียร์สกอร์สูงนะครับส่วนคู่2นะครับ ไปดูเกมระหว่างทางด้านสเปนครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์เตะเวลา 2:45 เหมือนกันนะครับซึ่งก็แน่นอนถ้าตามการทางคะแนนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นทางด้าน กลุ่มที่4นะครับสเปนเจ้าบ้านเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะครับมี13แต้มจาก5นัดถือว่าฟอร์มเยี่ยมไม่แพ้ใครส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์อยู่บ๊วยเลยครับอันดับ4เพิ่งมี2แต้มตกชั้นไม่เล่นลีกบีปีหน้าแน่นอนนะครับเพราะนั้นฟอร์มของสเปนดีกว่าเยอะซึ่งถ้าดูโดยภาพรวม5เกมเนี่ยสเปนชนะมา4นัดรวดนะครับชนะเดนมาร์ก 2-1 มีชนะเซอร์เบีย 3-0 มีชนะเดนมาร์ก 1-0 แล้วก็เกมนึงก็ถล่มสวิต 4-1 เพราะนั้นสเปนนั้นนอกจากจะชนะแล้วมักจะยิงขาดด้วยนะครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย5เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยอันนี้แย่มากๆนะครับชนะ0เสมอได้2แล้วก็แพ้ถึง3เพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยสวิตกำลังฟอร์มแย่ไม่ควรเชียร์นะครับนัดที่แล้วนี่ก็เสมอกับเซอร์เบีย 1-1 แล้วก็มีเสมอกับเดนมาร์ก 2-2 เรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยมีปัญหานะสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งคู่นี้ถ้าดู head to head ครับ เจอกัน5ครั้งเนี่ยทางด้านสเปนชนะ2สวิตชนะ1แล้วก็เสมอกัน2เพราะนั้น head to head สเปนดีกว่านะครับแล้วก็เรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังก็ดีกว่าอย่างเจอกันล่าสุดที่บ้านสวิตเนี่ยสเปนก็บุกชนะ 4-1 และเกมนั้นเนี่ยสเปนมีเหลือ10คนด้วยแต่ก็สามารถยิงเพิ่มได้ถึง 2-3 ลูกนะครับดังนั้นสวิตเซอร์แลนด์เป็นรองเรื่องระบบทีมค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยทางด้านสเปนเนี่ยเหนือกว่าเยอะนะครับส่วนถ้าว่าในเรื่องความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยสเปนก็อาจจะมีหมุนเวียนผู้เล่นหน่อยนะครับกองหน้ากลับมาใช้โมราต้าเพราะนัดที่แล้วเนี่ยใช้ทาง กองหน้าอย่างโอโยเซ่เปเรสนะครับตัวรุกมีพวกโอยาซาบาวดานี่โอโมยังอยู่กันครบกองกลางมีซูบีเมนดี้ครับมีมิเกลเมริโนของอาร์เซนอลแนวรับเนี่ยมีเดนนี่วิเวียนนะครับเปโดปอโลนะครับประตูเป็นดาบิดลายาส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับก็คงต้องจัดเต็มนะครับเพราะผลงานเนี่ยไม่ดีนะครับประกอบไปด้วย ทางกองหน้าครับเป็นบิลเอมโบโลตัวรุกมีอัมดูนี่ครับมีเลโมไฟเลอร์มีกนิชชาก้าคุมตรงกลางแนวรับเนี่ยมีดิคาโดโรดิเกสมีเฮงด้านอาร์เมนดาแล้วก็ประตูเป็นเกอร์กอโคเบิลของดอร์ทมุนด์นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ย สเปนเหนือกว่าหมดครับได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็ทุกอย่างไม่มีอะไรกดดันนะครับอันดับในตารางคะแนนก็เหนือกว่าฟอร์มหลังก็ดีกว่าซึ่งวันนี้เนี่ยสเปนเงื่อนไขคือต้องยิง2ลูกนะครับยิง1ประตูอาจจะฟรีหรือว่าแหว่งๆนิดหน่อยเพราะว่าเหนือกว่า 1.25 ดังนั้นให้เชียร์สเปนเลยครับที่ว่าสเปนค่อยๆบดค่อยๆนวดค่อยๆยิงน่าจะยิงสวิตได้ตามฟอร์มฟันธง 2-0 นะครับเราเชื่อว่าสวิตจะยิงไม่ได้ด้วยคู่นี้ฟันธงให้เชียร์สเปนและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่3ครับไปดูกันที่ เกมระหว่างเซอร์เบียเจอกับเดนมาร์กครับคู่นี้เตะเวลา 2:45 ซึ่งก็โอ้โหน่าจะเป็นเกมที่ตื้อแล้วก็เล่นกันน่าเบื่อแน่นอนเพราะว่าทั้งคู่ก็เน้นเล่นแบบ play safe นะครับก็ โดยทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่4นะครับร่วมกลุ่มกับสเปนแล้วก็ทางด้านสวิตเมื่อสักครู่นี่แหละแต่ว่าเดนมาร์กเนี่ยอยู่อันดับ2มี7แต้มแล้วก็เซอร์เบียอยู่อันดับ3มี5แต้มคู่นี้เนี่ยฟัดกันโดยตรงเลยนะครับถ้าเดนมาร์กเสมอได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้ารอบเพย์ออฟแล้วส่วนถ้าเซอร์เบียต้องชนะนะถ้าอยากที่จะไปรอบเพย์ออฟซึ่งถ้าเซอร์เบียแพ้เนี่ยก็อาจต้องเพย์ออฟหนีตกชั้นด้วยนะครับเพราะนั้นคู่นี้ใส่กันไฟแลบแน่นอนนะครับนี่คือตามตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าทางด้านเดนมาร์กดีกว่าหน่อยนะครับแต่ถ้าดูฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ย ทางด้านเซอร์เบียเนี่ยชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้2นะครับเกมที่แล้วเนี่ยเซอร์เบียทำได้แค่เสมอกับสวิตมา 1-1 นะครับแล้วก่อนหน้านั้นมีแพ้สเปน 0-3 ซึ่งแพ้สเปนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็มีชนะทางด้านสวิตได้ 2-0 สำหรับเซอร์เบียนะครับเกมแรกเจอกันมาก็ชนะมาได้แล้วนะครับซึ่ง เรียกได้ว่า ทางด้านเดนมาร์กเนี่ยฟอร์มก็อาจจะดีกว่าหน่อยนะครับคือชนะ2เสมอ2มีแพ้เกมขออภัยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับนัดที่แล้วเนี่ยเดนมาร์กแพ้ทางสเปนมา 1-2 คาบ้านนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีเสมอกับสวิต 2-2 แล้วก็มีแพ้ทางสเปนแต่ก็แพ้แค่ลูกเดียว 0-1 นะครับเพราะนั้นฟอร์มโดยภาพรวมต้องบอกว่าทางด้านเดนมาร์กดีกว่านิดนึงนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าดู head to head ครับทางด้าน เจอกันมา5เกมเดนมาร์กชนะถึง4แล้วก็เสมอ1หมายความว่า head to head เนี่ยเดนมาร์กไม่เคยแพ้เซอร์เบียเลยนะครับอันนี้ก็เหลือเชื่อนะเพราะนั้นก็ต้องบอกว่า head to head ในเดนมาร์กชัดกว่าเยอะนะครับแต่ถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยทางด้านเซอร์เบียคงต้องจัดเต็มนะครับพอเล่นในบ้านนะ เรียกได้ว่าค่อนข้างได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์นะครับโดยวันนี้ทางด้านเซอร์เบียคงนำโดยกองหน้าอย่างเป็นอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับดาวยิงฟอร์มแรงจากอัลฮิลาลนะครับแล้วก็จับคู่กับดูซานเวลาโฮวิชตัวลุกมีซามัตซิตนะครับมีมักซิโมวิชเล่นกองกลางคู่กับกูเดลด้านแบ็คขวาเนี่ยเป็นซิปโควิดกองหลังมีมิเลนโควิชนะครับจากฟิออร์นะครับก็เป็นชุดเดิมนะครับซึ่ง ทางฝั่งเดนมาร์กครับก็ ยังเป็นขุมกำลังเดิมๆนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางรามุสฮอยลุนนะครับแล้วก็ด้านข้างเป็นกอนเบกด้านซ้ายเป็นคริสเตียนเอริกเซนส่วนทางกองกลางมีนอร์กาดนะครับมีฮอยเบียแล้วก็มีมาเทนฮูมันของทางด้านทีมอย่างลอิสบอนนะครับแนวรับมีเวสเตอร์การ์ดกับทางด้านโจชิมแอนเดอร์เซนประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับเพราะนั้นเกรดผู้เล่นน่ะพอกันนะครับแต่ว่าก็เหลือเชื่อที่ ตามตารางคะแนนเนี่ยเซอร์เบียยังต้องเน้นนะเพราะว่าถ้าไม่อยากตกชั้นไปลีก B นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยเดนมาร์กอาจจะดีกว่าแต่ก็ตามวันนี้ผมให้น้ำหนักการเป็นเจ้าบ้านของเซอร์เบียนะครับถึงแม้ head to head จะเป็นรองแต่ว่าเชื่อว่าเล่นในบ้านน่าจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยแล้วก็แรงจูงใจคือต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะเรียกได้ว่าพลิกจากนรกจากกำลังจะตกชั้นไปสู่การชิงแชมป์เลยนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเซอร์เบียในบ้านน่าเชียร์ครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีนะครับวันนี้เนี่ยเชียร์ใครก็ได้ เงื่อนไขในเอียงมาทางเซอร์เบียนิดๆราคาเสมอเซอร์เบียให้เชียร์เซอร์เบียครับฟันธงวันนี้เซอร์เบียจะเบียดชนะได้ 1-0 และสกอร์ต่ำน่าจะออกเพราะว่าคงเล่นกันอย่างระมัดระวังแล้วก็เน้นแท็กติกสุดๆนะครับคู่นี้เชียร์เซอร์เบียและน่าจะสกอร์ต่ำยิงน้อยฟันธงเซอร์เบียชนะ 1-0 นะครับส่วนคู่ที่4ครับ ไปดูเกมระหว่างทางด้าน โปแลนด์นะครับเจอกับสกอตแลนด์นะครับเตะเวลา 2:45 โอ้ดูชื่อมาก็ง่วงนะครับเพราะว่าก็เป็นคู่ที่น่าจะเน้นเกมรับกันนะครับโดยถ้าตามตารางคะแนนเนี่ยทั้งคู่อยู่ร่วมกลุ่มกับโปรตุเกสและโครเอเชียนะครับโปแลนด์กับสกอตเนี่ยต้องแย่งกันคือใครจบที่4เนี่ยตกชั้นไปเล่นทางด้านลีกบีเลยนะครับส่วนจบอันดับ3ยังได้เพย์ออฟนะครับซึ่ง ก็ปัจจุบันเนี่ยโปแลนด์มี4แต้มนะครับแล้วก็ลบ6นะครับถือว่าก็เรียกได้ว่าประตูได้เสียเนี่ยดีกว่านะครับส่วนทางด้านสกอตเนี่ยมี4แต้มเหมือนกันประตูลบ2ประตูได้เสียเป็นรองแต่ head to head เนี่ยกลายเป็นว่าโปแลนด์เนี่ยดีกว่าอันดับโปแลนด์ก็เลยถือว่าสูงกว่านะครับซึ่งถ้าดูฟอร์ม5เกมหลังสุดเนี่ยโปแลนด์ชนะ1เสมอ1แพ้ถึง3นะครับนัดที่แล้วนี่ก็แพ้โปรตุเกสมา1-5ก่อนหน้านั้นมีเสมอกับทีมอย่างโครเอเชียได้ 3-3 นะครับส่วนสกอตเนี่ยมีชนะ1เสมอ1แพ้3เหมือนกันนัดที่แล้วเพิ่งชนะทางโครเอเชียมา 1-0 เพราะโครเอเชียเนี่ยไปโดนไล่ออกนะครับส่วนก่อนหน้านั้นมีเสมอกับทาง ทีมอย่างโปรตุเกส 0-0 นะครับเพราะนั้นก็ดูแล้วทางด้าน โปแลนด์กับสกอตนี่ก็พอกันนะครับจริงๆเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะวันนี้เล่นบ้านโปแลนด์โปแลนด์ได้เปรียบกว่านะครับตามตารางคะแนนก็ดีกว่าซึ่ง ถ้าว่ากันในเรื่องฟอร์ม 5 เกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของ ทางด้านโปแลนด์ก็อาจจะ drop กว่าหน่อยเพราะว่า4 เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับซึ่งถ้ามาดู head to head นะครับทางด้าน คู่นี้เนี่ยเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดโปแลนด์ชนะ 1 เสมอกัน 3 แล้วก็สกอตชนะ 1 เพราะนั้น head to head เนี่ยเท่ากันเลยนะครับแต่เจอกันล่าสุดก็โปแลนด์นี่มีบุกชนะสกอต 3-2 นะครับซึ่งคู่นี้ถ้ามาดูความพร้อมเนี่ยวันนี้ก็คงต้องจัดเต็มกันนะครับโดยเฉพาะฝั่งสกอตต้องชนะเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ head to head เนี่ยกลับมาเท่ากันและวัดกันที่ประตูได้เสียนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางฝั่งโปแลนด์ก็ประกอบไปด้วยตัวกองหน้าเนี่ยเป็นบิยอนเทคนะครับตัวรุกอื่นมีซีมานสกี้มีปีโอเตอร์ซิลินสกี้นะครับวิงแบ็กขวาเป็นแฟรงคอฟสกี้วิงแบ็กซ้ายเป็นซาเลฟสกี้กองหลังมียานเบนเนเล็กกับจาคุบคีวิออนะครับประตูเป็นบูก้าส่วนทางฝั่งสกอตก็มีลินดอนไดนะครับมีสกอตแม็กโทมิเนมีไลอันคริสตี้มีจอห์นแม็กกินมีบิลลี่กิลมอร์พวกนี้นะครับแนวรับมีแกนฮันลี่ประตูเป็นทางด้านอังกัสกันนะครับแล้วก็แน่นอนแบ็กซ้ายกัปตันทีมแอนดรูโรเบอร์สันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ตามเงื่อนไข ผมยังมองว่าโปแลนด์ที่เป็นเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าคือแค่เสมอก็รอดแล้วนะครับจะจบที่3ซึ่งฟอร์มหลังแย่พอกันดังนั้นวันนี้ขอถือความเป็นเจ้าบ้านนะครับเชื่อว่าน่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็เรียกว่าตามเงื่อนไขเนี่ยโปแลนด์เหนือกว่า 0.25 ด้วยค่อนข้างแปลกนะครับที่ ถูกยกให้เหนือกว่าสกอตค่อนข้างเยอะเพราะนั้นผมมองว่าวันนี้โปแลนด์จะเบียดชนะได้ 1-0 นะครับและสกอร์ต่ำเพราะเชื่อว่าแค่ประตูเดียวก็ชี้ขาดผลแพ้ชนะเลยคู่นี้เชียร์โปแลนด์ครับและเชียร์สกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่5ครับเกมระหว่างทางด้าน โรมาเนียเจอกับไซปรัสครับเตะเวลา 2:45 คู่นี้เนี่ยขอด่าโรมาเนียหน่อยนะนัดที่แล้วมันควรจะชนะก็ไม่ชนะนะครับแล้วก็เหมือนแมตช์เนี่ยมีปัญหาด้วยเตะไม่จบแต่ก็คือ 0-0 ยิงไม่ได้นะครับคู่นี้เนี่ยมองว่าโรมาเนียคงต้องมาเน้นเกมนี้นะครับเพราะว่าก็ไม่มีอะไรที่จะง่ายกว่าการเล่นกับไซปรัสแล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนถ้าดูตามตารางคะแนนเนี่ย ถือว่าโรมาเนียได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สถานการณ์ดีทีเดียวเพราะว่าอยู่อันดับ1ของกลุ่ม2ในลีก 4นะครับเพราะโรมาเนียมี12แต้มส่วนไซปรัสอยู่อันดับ3มี6แต้มดังนั้นก็แบเบอร์แล้วนะครับว่าโรมาเนียก็มีโอกาสสูงที่จะขึ้นชั้นไปลีก B ส่วนไซปรัสเนี่ยเต็มที่ก็ลุ้นแค่เพลย์ออฟนะครับซึ่งตามตารางคะแนนโรมาเนียดีกว่าเยอะนะครับแต้มเยอะกว่าต้อง6คะแนนแล้วก็ถ้าว่าในเรื่องฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยทางด้าน โรมาเนียเนี่ยชนะถึง4นะครับนัดที่แล้วเนี่ยมันยังไม่สรุปผลนะเพราะว่าเตะไม่จบนะครับเกมกับโคโซโวเนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นโรมาเนียก็ชนะลิทัวเนีย 2-1 มีชนะทางไซปรัส 3-0 มาแล้วเกมแรกในการไปเยือนเพราะนั้นไปเยือนยังกดได้3ลูกวันนี้เนี่ย เล่นในบ้านนะครับดูแล้วน่าจะไม่ยากนะครับส่วนไซปรัสเนี่ย5เกมหลังสุดชนะแค่2แพ้ถึง3นะครับไม่เสมอนัดที่แล้วเนี่ยชนะทางลิทัวเนียก็จริง 2-1 แต่ก่อนหน้านั้นแพ้3เกมรวดแพ้โคโซโวมีแพ้โรมาเนียแล้วก็มีแพ้ไซปรัสนี่แหละขออภัยแพ้ทางโคโซโว2นัดติดนะครับเพราะนั้นดูแล้ววันนี้เนี่ยโรมาเนียชัดมากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะแก้ตัวจากนัดที่แล้วได้นะครับที่เตะไม่จบแล้วก็ยิงประตูไม่ได้นะครับตามฟอร์มก็เหนือกว่าตารางคะแนนก็ดีกว่านะครับส่วน head to head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาในช่วงหลังนะครับ5ครั้งเนี่ยโรมาเนียชนะ2ไซปรัสชนะ1แล้วก็เสมอกัน2เพราะนั้นก็ต้องบอกว่า head to head เนี่ยโรมาเนียเหนือกว่านะครับซึ่งถ้าดูความพร้อมแล้วก็ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับทางฝั่งโรมาเนียก็เป็นชุดเดิมครับและเชื่อว่า น่าจะใช้ชุดหลักนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นดากุสนะครับส่วนทางฝั่ง playmaker นะก็เป็น2ตัวจากปาม่าครับเดนิสมันกับทางด้านมิไฮล่ากองกลางมีลักษวันมาลินนะครับนิโคเลสแตนคิวกัปตันทีมแนวรับมีดากุชินจากสเปอร์แล้วก็ประตูเป็นนีต้านะครับส่วนทางฝั่งไซปรัสนะครับโอ้ก็เกรดผู้เล่นเป็นรองนะครับแล้วก็ค่อนข้าง no name ประกอบไปด้วย ทางด้าน กองหน้าครับเป็นพิตัสนะครับด้านขวาเนี่ยเป็นลิซิยูนะครับด้านซ้ายเป็นคาคูลิสกองกลางเป็นทางด้านอาร์ติเมอัสนะครับมีทางด้านคาสตานอสแล้วก็มีทางด้านจาลัมปุสนะครับเพราะนั้นก็นี่คือไซปรัสดูแล้ว ทางด้านโรมาเนียเหนือกว่าเยอะครับวันนี้แล้วก็ตามเงื่อนไขเนี่ยโรมาเนียเหนือกว่า 1.5 แบบต้องยิง2ค่อยๆบดค่อยๆยิงน่าจะทำได้ครับเพราะว่าฟอร์มหลังก็เหนือกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยคุณภาพนักเตะก็ดีกว่าเชื่อว่าโรมาเนียชนะได้ทะลุเป้าเลยนะครับ 3-0 เพราะไซปรัสนี่ก็เล่นนอกบ้านก็งั้นๆน่าจะสกอร์เดิมครับเหมือนเกมแรกที่โรมาเนียบุกไปจัดไซปรัสมา 3-0 ฟันธงก็เชียร์โรมาเนียครับเดี๋ยวน่าจะสกอร์สูงเผลอมี3ลูก4ลูกด้วยเชียร์ไปที่โรมาเนียนะครับวันนี้เน้นๆประจำวันจันทร์นะครับส่วนคู่ที่6ครับไปดูเกมระหว่างทางด้านบัลแกเรียครับเจอกับทางเบลารุสนะครับซึ่งคู่นี้อยู่ในลีก4นะครับก็เตะเวลา 2:45 นะครับซึ่ง ก็เป็นศึกที่แหมอาจจะไม่ได้น่าดูเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าดูตามสถานการณ์เนี่ยเจ้าบ้านบัลแกเรียดูดีกว่าครับเพราะปัจจุบันอยู่อันดับ2ของกลุ่ม3นะครับมี8แต้ม ส่วนทางฝั่ง เบลารุสครับก็อยู่อันดับที่3ของกลุ่มนะครับมี6แต้มแต้มเนี่ยเป็นทางด้าน บัลแกเรียนำอยู่2แต้มนะครับเพราะนั้นตามตารางคะแนนเนี่ยบัลแกเรียดูดีกว่านะครับและวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยซึ่งก็ดูฟอร์มหลังครับ5เกมหลังสุดเนี่ยบัลแกเรียชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้เกมเดียวนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยบัลแกเรียสามารถบุกชนะลักเซมเบิร์กได้ 1-0 ถือว่ายอดเยี่ยมถึงแม้ว่าเกมก่อนหน้านั้นจะแพ้ไอร์แลนด์เหนือถึง 0-5 นะครับแต่ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเป็นทางด้านจ่าฝูงของกลุ่มนะครับก็ต้องยอมนะครับซึ่ง ส่วนทางฝั่งเบลารุสเนี่ย5เกมหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวแล้วก็เสมอถึง3แพ้1นัดที่แล้วเนี่ยแพ้ก็จริงคือแพ้ทางด้านไอร์แลนด์เหนือ 0-2 นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีเสมอกับทางด้าน ลักเซมเบิร์ก 1-1 แล้วก็มีเสมอกับทางด้านไอร์แลนด์เหนือ 1-1 คือเบลารุสเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่แพ้ยากแต่ก็ชนะยากเหมือนกันนะครับบัลแกเรียเนี่ยยังชนะ2เกมส่วนเบลารุสชนะเกมเดียวเพราะนั้นฟอร์มของเบลารุสฟอร์มของบัลแกเรียเนี่ยดูดีกว่านะครับซึ่ง คู่นี้เนี่ยถ้าดูเรื่อง head to head ครับเจอกันมา ช่วงหลังเนี่ย5ครั้งหลังสุดเบลารุสชนะ2บัลแกเรียชนะ2แล้วเสมอกัน1เพราะนั้น head to head เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้ามาดูความพร้อมครับเกมนี้เนี่ยก็เชื่อว่า ทางด้านทั้งคู่น่าจะจัดผู้เล่นชุดเต็มนะครับเพิ่งเจอกันล่าสุดปี นี้แหละเดือน9นะครับเพราะนั้นก็เรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยบัลแกเรียไปเยือนแล้วก็อาจจะยิงไม่ได้แต่เชื่อว่าวันนี้ไม่เหมือนแบบนั้นนะครับโดยความพร้อมครับทางด้านบัลแกเรียเนี่ยกองหน้าเป็นโคเลฟนะครับตัวรุกมีเดสโปดอฟนะครับมีทางด้านคีรีลอฟนะครับแล้วก็ ทางกองกลางเนี่ยมีกูเยฟนะครับรวมถึงเพทคอฟเนี่ยก็เล่นกองกลางอีกคนนึงนอกนั้นเนี่ยมีอันตอฟนะครับก็เป็นเกมรับส่วนทางฝั่งทีมอย่าง ทางด้านเบลารุสนะครับกองหน้าเป็นทางด้านสกิคาวิก้านะครับตัวรุกมีทางเปชชินนะครับมีทางด้านอันติเลฟสกี้นะครับกองกลางมีทางด้านยาบอนสกี้แล้วก็มีทางด้านคาเปนโก้นะครับแนวรับเนี่ยมีทางด้านโวลคอฟนะครับเพราะนั้นก็ผู้เล่น no name ทั้งคู่นะครับอยู่ในช่วงที่บัลแกเรียเนี่ยฟุตบอลตกต่ำนะครับแต่ยังก็ตามวันนี้บัลแกเรียยังต้องเน้นเพราะว่าถ้าชนะนี่ก็จะจบอันดับ2นะครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยฟอร์มหลังก็ดีกว่านิดหน่อยซึ่งคุณภาพทีมพอกันแต่วันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขเนี่ย เป็นทางด้านทีมอย่างบัลแกเรียเหนือกว่า 0.75 ก็ดูแล้วบัลแกเรียน่าจะชนะได้นะครับแต่ก็ชนะไม่ขาดเชื่อว่าชนะได้ 2-1 แล้วก็จะสกอร์สูงเพราะว่าเกมรับแย่กันทั้งคู่คู่นี้เชียร์บัลแกเรียและสกอร์สูงนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับ ไปดูกันที่ฟุตบอล เนชั่นลีกกันต่อนะครับเป็นเกมระหว่างลักเซมเบิร์กเจอกับทางด้านไอร์แลนด์เหนือครับคู่นี้เนี่ยเตะเวลา 2:45 นะครับซึ่งก็แน่นอนดูแล้วลักเซมเบิร์กคงเน้นเกมรับนะครับแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนี่ก็ทางเกมรุกเนี่ยไม่ใช่ทีเด็ดอยู่แล้วนะครับก็คงเล่นกันอืดๆหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งคู่ต้องบอกว่าสถานการณ์ตามตารางคะแนนเนี่ยอยู่ในลีก4นะครับเป็นเกมนัดสุดท้ายของกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่มที่3นะ ลักเซมเบิร์กเนี่ยเป็นบ๊วยของกลุ่มนะเพิ่งมี2แต้มส่วนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยมี10แต้มนะครับเพราะนั้นไอร์แลนด์เหนือเนี่ยดูเหนือกว่านะครับพอสมควรส่วนถ้าดูฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่า ทางด้านลักเซมเบิร์กเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มย่ำแย่เสมอ2แล้วก็แพ้3นัดที่แล้วเนี่ยแพ้ทางบัลแกเรีย 0-1 ส่วนทางด้านไอร์แลนด์เหนือเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1มีการแพ้เกมเดียวคือแพ้บัลแกเรีย 0-1 นะครับในการไปเยือนแล้วก็มีเสมอกับเบลารุส 0-0 มีชนะทางเบลารุส 2-0 ในนัดล่าสุดนะครับเพราะนั้นไอร์แลนด์เหนือถ้าเล่นในบ้านน่ะเก่งแต่ว่านอกบ้านถือว่างั้นๆนะครับดังนั้นวันนี้มาเยือนเนี่ยโอกาสจะยิงกันน้อยเยอะมากนะครับถ้าดูตามตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มหลังซึ่งคู่นี้ถ้าดู head to head นะครับเจอกันล่าสุดมา 5 ครั้งเนี่ยไอร์แลนด์เหนือชนะ3ลักเซมเบิร์กชนะ1แล้วก็เสมอกัน1 head to head เนี่ยไอร์แลนด์เหนือจะเหนือกว่าแต่ก็ส่วนใหญ่ต้องเป็นเกมที่ไอร์แลนด์เหนือเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยยิงเกินนัดละ 2-3 ลูกค่อนข้างน้อยเพราะนั้นดูแล้ววันนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะยิงกันยากนะครับแล้วก็สกอร์ต่ำเนี่ยถือว่ามีโอกาสออกมากๆนะครับถ้าดูจากฟอร์มดูจาก head to head นะครับแล้วก็คุณภาพทีมก็ถือว่าน่าเหนื่อยทั้งคู่นะเพราะว่าก็มีตัวผู้เล่น หลักๆก็เล่นในประเทศนะครับพวกลักเซมเบิร์กนำโดยโรดริเกสมีตัวอย่างไวก้านะครับมีทางด้านกองกลางเป็นมาตินเปเรล่ามีเบอร์เรโลครับแนวรับเนี่ยมีทางคาวซันแล้วก็ประตูเป็นมอริสนะครับส่วนไอร์แลนด์เหนือเนี่ยกองหน้าเนี่ยเป็นทางไพรส์นะครับมีทางมาเชลกองกลางมีจอร์จเซวิลนะครับมีทางคอนเนอร์แบดลี่นะแบ็คขวาของลิเวอร์พูลมีแพทริกแม็กแนร์นะครับอดีตนักเตะแมนยูประตูเป็นพีคอกฟาเรลนะครับเพราะนั้นไอร์แลนด์เหนือเนี่ยเกรดผู้เล่นยังดีกว่าแต่วันนี้มาเยือนไม่น่าจะใช้งานง่ายนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเกมสูสีนะครับแล้วก็ผมมองว่าถ้าใครชอบสาย collect score 0-0เนี่ยลองลุ้นลองใส่ไว้เลยน่าจะมีเฮเพราะว่าเผลอๆยิงกันไม่ได้กินกันไม่ลงนะครับคู่นี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าตามเงื่อนไขเนี่ยไอร์แลนด์เหนือบุกมาเหนือกว่า 0.5 ขอสวนเชียร์ลักเซมเบิร์กเลยครับเชื่อว่าน่าจะเรียกได้ว่ายิงกันไม่ได้นะครับแล้วก็จบแบบจืดๆคู่นี้น่าจะจบเสมอครับให้เชียร์ลักเซมเบิร์กและสกอร์ต่ำเชื่อว่าน่าจะจบ 0-0 นะครับอันนี้คือแนวทาง7คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบนะครับสำหรับใครอยากได้ทัศนะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้หรือทีเด็ดเน้นๆแบบ VIP เนี่ยสามารถเข้ากลุ่มมารับได้เลยนะครับกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ข้างล่างที่เราปักหมุดไว้นะครับดีแน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้ก็ย้ำอีกทีนะครับ7คู่นะครับ โครเอเชียโปรตุเกสให้เชียร์ที่โปรตุเกสครับฟันธงโปรตุเกสบุกเบียดชนะ 2-1 และสกอร์สูงนะครับคู่2ครับสเปนสวิตสเปนจะบุกวันเวแล้วก็อัด 2-0 ยิงชนะได้แต่สกอร์ต่ำนะครับคู่3ครับเซอร์เบียเจอเดนมาร์กคู่นี้ฟันธงเซอร์เบียเบียด 1-0 นะครับแต่น่าจะสกอร์ต่ำยิงกันน้อยคู่4ครับโปแลนด์สกอตให้เชียร์โปแลนด์ครับฟันธงโปแลนด์ชนะ 1-0 แล้วสกอร์ต่ำคู่5ครับโรมาเนียเจอไซปรัสโรมาเนียเป็นบอลอั้นนะครับเชื่อวันนี้น่าจะกดได้ไม่ยากไซปรัสนอกบ้านธรรมดามากให้เชียร์โรมาเนียฟันธงโรมาเนียชนะ 3-0 และสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ที่6นะครับ บัลแกเรียเจอเบลุสคู่นี้ให้เชียร์ไปที่บัลแกเรียครับชั่วบัลแกเรียชนะ 2-1 และสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ที่8คู่ที่7นะครับขออภัย ลักเซมเบิร์กเจอไอร์แลนด์เหนือเนี่ยให้เชียร์ไปที่ทางด้านลักเซมเบิร์กครับเชื่อว่าจบ 0-0 และสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือแนวทาง7คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบชอบช่องเราช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็บอกต่อเพื่อนด้วยนะครับก็คัดไม้เน้นๆเนื้อแบบนี้ทุกวันดีแน่นอนนะครับแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างสามารถพูดคุยให้กำลังใจแล้วก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ